สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับน้องล่ะ
ครับ
คู่ล่ะแม่มื้อนี้เฮ็ดอีหยังกินน้องล่ะ
เมนูข้าวผัดครับ
โอ้ลายสิเฮ็ดข้าวผัด <laughs>
ครับข้าวผัดครับข้าวมันยังหลายครับ
เออแม่หุง
เลยเสียดาย
แม่หุงข้าวเจ้าไว้ข้าวเจ้ามันเหลือ
ผัดข้าวใส่ไข่ครับ
เออแม่เฮ็ดบ่เป็นลูกเฮ็ดเป็น <laughs> ข้าตุ้ยแม่กินนะ <laughs> ครู่หลามาเล่นน้ำตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องมาแต่มื้อวานนี่กับครู่หลากับอีน้องฮวกอีน้องฮวกลักหนีจากอีแม่แต่ยาม
ครับ
ดึกๆพุ่นอีแม่ท่านลงหานตัว
ไปเติมเศร้าครับ
อีน้องฮวกลักหนี ลักหนีจากอีแม่ได้แต่ครู่หลาครู่หลาบักหลาสิ มื้อนี้วันแลงวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
วันนี้ บักหลาสิไปยามมื้อเช้ามื้ออื่นนั่นบ่
ออกยามมื้อเช้าครับ
โอ
บ่ไกลปานใดครับ
้ เออจากนี้ไปโนนสังชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแม่นบ่
ออกจาก ชั่วโมงกว่าๆครับสิออกจากตีห้าก็
ครับ
พอดีครับ
ครับ
ไปฮอด
<laughs> ครับผม
ออกยามมื้อเช้า
มื้ออื่นมีสอนพี่น้องมื้ออื่นวันจันทร์ อ่ะบักลาบักลาพัดที่นี่เด้อแม่สิไปเบิ่งทีมงานทั้งอาจารย์น้องตีเพิ่นเพิ่นได้กิน บักลาพัดแล้วจังอาบน้ำจังนำแม่ไป
ครับ ครับ
ครับครับอ่ะปั๊บเอาเฮ็ดลูกเฮ็ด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 
ตอบต้องใส่นี่
โอเคมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาเบิ่งทีมงานเฮามื้อนี้ตกค้างอยู่นี่ผู้ใดแน่ ที่บ่ทันได้เมื่อบ้าน
อืม
อาจารย์ใต้เจ้าคือมืดแฮงแท้
เอาเปิดเปิดแฟลชตัวแม่
ก็เปิดแฟลชบ่เป็นเนาะ
คนแหล่เนาะธรรมดาละ
เออเจ้าของก็แหลอีหลีแม่นบ่อาจารย์บูด
แม่นครับบ่บ่เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งด้วยสายตาปกติแล้ว
เออ
คล้ายๆแบบนั้นแล้วที่
เราบ่ยอมรับเจ้าของนะ
ธรรมดาแล้ว
<laughs> เออ ทีมงานเฮาตกค้างอยู่นี่มีอาจารย์บูดอาจารย์ลั่น
กลับเพิ่นได้ครับ
อาจารย์ชาติ อาจารย์ หนุ่มจ้าอุ้
มือเบียดมือเบียด
ยไอ้หนุ่มมือเบส
ครับกำลังกำลังต่อสู้
โอ้กำลังต่อสู้ <laughs>
โอ้สมมติเตรียม
โอ้โอ้โอ้สมบัติเตรียมน้ำมูมีงั้นค่ารถไม่บ้าน เออจานร้องจานมิก แต่อยู่นี่น้ำกัน
ทีมงานยังเกาะ
ทีมงานกระลึงกระลาดแต่ว่าอาจารย์บูว่าผมเปลี่ยนไม่แล้วเด้ว่าสั่น ผมเป็นทีมงาน
อืดลืดละ
อืดลืดอาลาดว่าสั่น <laughs> ทีมงานหยัง
มากินความคืน
โอ้ <laughs> สามตัวร้อย <laughs> เอามวนมวนน้ำกันอยู่นี่ล่ะบ่ไปกันเฮาสิได้ลงกรุงเทพอยู่
แนวดอกมันกระเทือน
ใบไว้นี่หนึ่งพ่อกระเทิน
กระเทือนนึกกระเทือนก่อน
ที่โอ้ยกระเทินกระเทย
สร้างภาพ
เป็นได้ขอกันแม่เก็บบูดละมา
หาอะไรเขาซ่อง
อะไรเขาสอน อ่าเอา ว่าเมียก็ทำกิจกรรมอยู่น้ำกันนี่แหละกิจกรรมเปียงยาง เอาเขาได้ยังกินก่อนมื้อนี้แลงนี่
ครับ จังหวะเอ้า ไปมือเลยยังบ่กินสู้น้องๆกิน
คือสองตายางแท้พอเป็นตายืดยืดวาดหนึ่งแท้
นอนบ่อิ่ม มันขึ้นนี่นอนดึก
แม่นดอกมื้อนี้นอนเบิดมื้อแท้
สอดแจ้ง
แต่ว่าแม่ละเมาสิขัวดักแด้ลูกสาวมาฝากตะพุทธสงฆ์ น้องบัวครีขอบคุณเด้อเราเอาอัน
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องครับ
เอาอันมาได้นำมื้อคืนบ่ได้มา มื้อมื้อวานนี่บ่ได้มาโอนเงินมาไล่ออนไลน์มาพันหนึ่งมื้อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้นำมาอีก เอามาไล่มาของอาจารย์ใต้พันหนึ่งกับแม่ลำเภาพันหนึ่งมื้อนี่
ค่อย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 ได้ค่อยได้พันหนึ่งมันได้หนุ่ม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยคนได้ตั้งห้าสิบบาทคุณยังไม่ได้คุยเลย
<laughs> เอามาไล่ออนไลน์นำมาของให้แม่พร้อมกับดักแด้อีกตั้งว่าหลาย มาจากพุทธสงฆ์
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่เล่งเห็น เอาว่าไงว่าช่องแม่ลำพ่อเป็นกระบอกเสียงให้ทีมงานนักดนตรีกับช่องอาจารย์หนุ่มนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
แม่นค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง
ผมก็ขอบคุณเด้อคำห้าสิบบาทเมื่อคืน
นี่
เอ
ขอบคุณ
อ
อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจ
แม่นเป็นกำลังใจกับทีมงานเฮาอีหลี แม่นสี่ซ่าห้าสิบบาทแม่นบ่ได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนคือจังพระเอกนางเอกเขาเจ้า
มื้อเช้านี้ ก็บ่เป็นหยังดอก
มันก็เป็นกำลังใจผู้อยู่เบื้องหลัง
พี่น้อง พี่น้องเพิ่น
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเห็นความสำคัญของคนอยู่เบื้องหลังก็มีคือกันนะ
ได้ได้มากสองพันสามพันดีใจเลยเนาะอาจารย์หนุ่มเนาะแต่ว่ากลับมาปั่นกันคือเก่าพี่น้อง
ค่ะมา มาปั่นกันเนาะ มาปั่นกันนั่นล่ะสองพันสามพันก็ปั่นกัน
ปั่นกัน
เออ
ได้มากกะมาสื่อสู้กันกินออกกันคือเก่านะครับพี่น้องออกกัน
ค่ะ แม่นออกกันค่ะ อ่ะม่วนซื่นโฮเซล
นะครับ แต่ว่าอาจารย์หนุ่ม
ทีมงานอืดลืดอาดลาด
เรื่อยๆลาดๆนะครับพี่น้องขอบคุณก็เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องผู้ใดอยากถามข่าวถามข้าวถามอาจารย์ชาติเน่อาจารย์บอยเน่
จะเป็นกระบอกเสียง ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บุญเน่พ่อหวังเน่ทีมงานในนักดนตรีทุกคนพ่อใหญ่ใจเน่นะครับพี่น้องเออ
อันผมบ่ได้ปันหมูได้ห้าสิบบาท
ถามเขามาได้ เฮ้ยคือบ่ปั่นเอาออกนี่นะไม่ยังคนนี้
ผมเอาไปซื้อบ่ผมเอาไปซื้อเนื้อผมก็เลยออกตื่มห้าสิบบาท
โอ้
โอ้
ปกติออกคนละห้าสิบบาทผมออกร้อยหนึ่งไปนะ
โอ้ โอ้สปอร์ตก็มู
ก็เลยบ่ได้ปันหมู
โอ้ บ่ได้ปั่นหมู ธรรมศาสตร์หมูบ่ได้ปั่นว่าติ
โอ้
เอา
บ่เป็นหยังดอก
เอาม่วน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 แต่ว่าตอนนี้ครูหลากำลังอันผัดข้าว
โอ้มื้ออื่นค่อยสิกลับ
ครูหลากำลังผัดข้าวมื้ออื่นเช้าสิกลับสิกลับตีห้าผมยังสิกลับเพิ่นว่าแล่นรถชั่วโมงกว่าท่านล่ะเพิ่นว่า
มื้ออื่นสิกลับ โอ้
ยังสิกลับ
เอาพี่น้องเฮาแฟนคลับเฮา
กูหลานเนี่ย
อ่า วันที่สอง
เมียว่ามือเนี่ย
มื้ออื่นเช้าพ่อ
ครูหลาสิเมียมื้อเช้าพอ
เอออย่าไปถอยย้ำขึ้นอ่ะ
แม่น
จ้ะสิเมียมื้อเช้า
มาพี่แม่ใกล้ๆแม่
วันวันที่สองเขาเดินทางลงเทพวันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดห้ามื้องวันนี้
นี่นี่นี่อยู่ใกล้ขาเงี้ยนี่
ค่ะ
พี่น้องแฟนคลับเฮาเที่ยวบ่ได้ขึ้นมาปิดวง
ค่ะ
ทีมงานหัวหน้ากสิพาลงไปมอบความสุขให้พี่น้องเขาอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องนะ
แต่ว่าก่อนเฮาสิลงไปเฮาก็สิทำการยายข้าวสากซะก่อนมันเป็นมื้อยายข้าวสากในมื้อนั้น
โอ้ โอ้ยากับสากวันที่สอง
แม่น
ตกกลางคืนมาก
สิได้เอามาไว้นี่หลายๆตองอยู่จังสิคู่กัน
โอ้ย วางสั่นล่ะ
<laughs> สิได้เอามาไว้ยายไว้ล้อนี่หลายๆตองอยู่
คือคือพูดเยี่ยงนั่นเนาะบาดนี้
<laughs> เอาทีมงานอืดๆอาลาด
เอาเอาเงินเรียนบาทใส่นำได้ครับ
เอ้ ยเอาเว้าม่วนหัวม่วนพี่น้องม่วนซื่นโนแซวเว้านัวหัวม่วน
พี่น้องครับ
ทีมงานไม่แท้
งวกมาทางนี้
ตลาดตรงนี้ไหม
ถึงไอ้เรื่องราวแต่ว่าไงนะ
งวกมาทางนี้อีพ่อกำลังดังไฟแห่งงัว
หวังไฟงัวอยู่
พี่น้องดังไฟแห่งงัวพี่น้อง
ไปตัดหญ้าคำไปช่วงเอา
ค่ะ
โอ้ยจิตอาสาให้
เออ ค่ะทั้งยายทั้งน้องนาโมทั้งพ่อใหญ่พากัน งมงัว งมงัวงมงัวงมงัว อ้าวทีมงานเฮาก็นอนนี่นี่ก็กระเต้นอาจารย์นักดนตรีนั่นก็
โอ้ยแดงก้อยแล้วมันเอาไปตาก
อู โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวทีมงานอืดลืดอาดลาดว่าซั่นอาจารย์บูดว่าแห้งคักก็กะลึงกะลาด <laughs> ทีมงานกะลึงกะลาดว่าผมเป็นทีมงานอืดลืดอาลาดเพิ่นว่าอืดหืดอาดหาด
คนหน่อยว่าเมื่อคืนนี่
ว่า
ได้เงินพอได้บนได้ซื้อหมูมา
โอ้
แต่พ่อใหญ่บูดลาไปถามเพิ่นได้จักบาทบ่ทันได้ถาม
โอ้ พาน้ำไปถามก่อนพาน้ำไปถามไปอาจารย์ใต้เดิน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 พาน้ำไปถามดู
คน เดี๋ยวไปปัสสาวะก่อน
โอ้ยนะเนี่ยเอาทีมงานร่วมด้วยช่วยกันหลายๆคนผู้หนึงเฮ็ดอันหนึงผู้หนึงเฮ็ดอันหนึงแต่มันลำเป้าสิขวดดักแด้จักหน่อยขวดดักแด้เอ้ยมีแต่ไอ้หนุ่มมีแต่กุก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 มีแต่กุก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 อันนี้เฮ็ดหยังกินอาจารย์
จะเรียก ครัวครับแต่ว่ามันเป็นกระดูกก็เลยใส่น้ำ
โอ้ <laughs> ปลาเจ้าตอนแหม่แต่ตอน
สายมันอันนี้ ตาตีเลย
ตาตี <laughs> ยำคำเดียวใส่เขาไปทันเอออาจารย์เมียกมื้อนี้ทำอาหารกับอาจารย์บูดอาจารย์บูดเฮ็ดหยังแม่
ฮ้อนฮ้อนไปปูสาด
งมงมงงัวอยู่
ปูสาดไปถ่าลูกๆแมน
โอ้ปูสาดไว้ถ้าทีมงานกะลึงกะลาด ทีมงานอึดหืดอาหาดเอาอันนั้น
มีแต่มีแต่ไอ้หนุ่มเป็นพ่อครัวละมื้อนี้
อันนั้น พอเด่นค่ะมืด
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้
มื้อนี้บ่ได้ไปอันทางใดบ่มื้อนี้
ว่าที่ไปอั่นไอ้นั่นอยู่ครับว่าที่ไปอั่นใส่อั่นบังลันปลาไหล
เออได้ยินว่าสิไปใส่บังลันบังลันอยู่บ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้ซั่นดอก
มันมันมืดแล้วก็เลยว่า
อืม
ผมว่าที่ไปกวนให้พ่อต้องแล้วอั่นเฮ็ดอั่นสูตรเนี่ยอยู่ครับ
โอ้เอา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 
สิไปพอได้ต้มอยู่มื้ออื่น
เออมันใส่ใจแม่อีพ่ออีพ่อเราหมานกระดอน่ะ
จักหน่อยเด้อ
<laughs> อีพ่อเราหมานกระดอสูตรของเรา
ลาเด้
กูไปใส่ยามใดเราก็หมานยามนั้นล่ะอีพ่อเอาล่ะกำลังอันผัดข้าวอยู่ตาผัดข้าวอยู่ผัดข้าวข้าวที่มันเหลือนั่นล่ะ
โอ้ยปวดหัว
เอาเมื่อใกล้กัน
นอนบ่อิ่มปวดหัว
โอ้ยแม่นแล้ว
ปวดหัวนอนบ่อิ่ม
ข่อยก็ปวดหัวคือกัน
แม่น
ข่อยเป็นน้องแม่
นอนมืดมืดนะผมว่า
ข่อยเป็นน้องแม่มายามอยู่เบิดมื้อเลย
เออ อืม
ความหักความแพงหลายโพดเมื่อคืนนี่น้องแม่เลยมาหลายความหักความแพงแม่ลำเภานี่เต็มเอเล่เลยเมื่อคืนนี่
มื้อคืนมื้อคืนนี่บ่ได้ความหาความแพงแต่ว่ามาได้ยามมื้อเช้านำเฒ่าอ้อม
โอ้
กำลังไฟแสกบ่ลุงตุงนางมาแล้วเอิ้นไปเอาความหาความ
ความแพงโบกบางใหญ่เห็นบ่
โปจุ่มหัวเสียบกันบ่
<laughs> เออ
ว่าซั่นว่าบ่ยอ้อมเอาไปพี่น้อง
อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
โอ้นั่นล่ะเฮ้ยโอ้ยมื้อคืนนี่มีมาหมาน
อ่อนซ้อนหลาย มานี่มานี่ไม่แม่ถามดู
ไม่แม่ถามดูมานี่ก่อน
อะ
เอาใส่เสื้อก่อนมาซั่นเอามันคือย่างนะมันเหยียบน้ำติ
เอาเว้าอยู่นี่ปลาอยู่ติดเดี๋ยวนี้
โอ้แต่ว่ามีเหยียบน้ำ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยต่อย
นี่ไงดาราคนหนึ่งน้องนโมครับผม เอฟ ซี ถามหาหลายหลายเด้
อันนี้เงินร้อยเด้
แอน เอฟ ซี ถามหาได้หลายแม่ลำเภาทายน้องนโมให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
ฮะ
น้องนโมลางเที่ยก็ออกมาลางเที่ยก็บ่ออกมาพี่น้องน้องนโมเป็นเรียนหนังสือ
เออแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็เออ
แล้วแต่อารมณ์
ช่วงนี้
ดีขึ้นอยู่
แล้วแต่อารมณ์ก่อนอารมณ์ดีเพิ่นก็ออกมาอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็ออกมา
เออพาพาพาแล้วพาแล้ว
อิหยังวะ
เอา
แล้วแต่
เอ
ซุปตา
อซุปตาซุปบักเขียซุปบักแข้ง
เออ
เมื่อคืน
<coughs> ครับ
เมื่อคืนนี้ป่ะเมื่อคืน
นี่แห้งนี่ล่ะ
เอ้สองพันครับ
โอ้อันพ่อสุกเอามาให้นั่นบ่
แม่ครับ
อู้มาไล่สองพันบ่ได้ค่ะบ่ได้คว้างทั้งเวทีเด้คว้างหลังเวทีเชิดเชิดเลย
หลังเวทีครับ
โอ้อยากเห็นเงินสองพันเป็นยังไง
เอ อ
บุญบุญล้นทับครับ
เออล้นทับเอ
เออ
อความหักความแพงมัน
ฝากขอบคุณไปถึงผู้
เออเพื่อนเออล้มคลิปไปเยอะไอ้
ที่มอบให้
เออ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงให้มาเท่า
ค่ะ
ไปแม่
ไหร่กลับขึ้นไปหลายกว่านั้นครับ
แม่นความหักความแพง
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณบ้านสาวน้อย
ครับ
ที่ให้ให้ที่
อันอันฝาก ฝากพวกมัน
เปิดเปิด
ขอบคุณนั่นแม่ที่อยู่จัตุเอาเห็ดมาให้
กล้องมาเลย
โอ
เฮากับ้ผ้าพันคอ
โอ้
บักลาฮอดบ้านไปแม่ลืม้เอาเบอร์โทรไว้
โอ อ
แม่
ื
เนี่ย
ม
สิโทรไปถามว่าฮอดบ้าน
เนี่ยตัวตัวแท้เสียงแท้เนี่ยเนี่ยเขา
ไปกัน
เออ
บ่มีเบอร์โทร
น้องสายน้องสายครับ
เอ
ก็เลย
เดี๋ยว
อ
ฝากขอบคุณยาย
ใหญ่เป็นตาย่านไหม ตลกกันสาวน้อยเพชรนอนแพง
ผู้เป็นแม่หั่นน่ะ
แม
ของแท้
ฝาก่เห็ดมาให้เฮา
น โอ
ตะเล็ก
เนาะ
้ยแม่นมีแต่ดอก
กับอัน
โอ้เกาหัว
งาม
อันมีแต่ดอกงาม
เงือกๆ เออ
ๆกับผ้าพันคองามคัก
กับผ้าพันข้องามค่ะขอบคุณหลายๆ
ตาย นี่ไม่ใช่ตีไม่ใช่โต้งที่ออก
เอ
เด้อคุณ
คลิปกัน
อ
แม่เด้
จ้
อขอบคุณค่
ดูๆ
าขอบคุณ
ะ
เออ
ค่ะ
บักหลาสองคนนั่นก็ ปลอดภัยหอดบ้านไปกันหอดบ้านก็โทรมาบอกแม่
เพิ่น <laughs> ที่หมายเลขโทรศัพท์อีแม่ตัวใดก็เหือ
แล้วอันแล้ว แล้วเรากำลังถ่ายคลิปอยู่
ศูนย์เก้าศูนย์
เออคลิปคลิป
เก้าศูนย์เจ็ด
คลิปออกเสมอละไอ้ติดตามน้องน้ำเนี่ย
ศูนย์ หก
จะจะขามโฆษณาได้เหรอ
หนึ่งสอง
จ้าโทรมาบอกอีแม่ได้เด้ออันล่ะไปไป
เบิ่งเบิ่งโฆษณาเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
สั่งอยู่ไปสั่งอยู่มื้อเช้านี่ว่าแม่ผมกลับบ้านก่อนเด้อ
อ่า บาน
เดี๋ยวเขา
ว่าซั่น
นี้แม่ผัดลืม
ค่ะ
เอฟซีน้องสาย
เอาเบอร์โทรไว้
ค่ะ
แฟนคลับ
สวัสดีคร
อ่า
คัรับ
บ
เออ
ใส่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 
เนี่ย เนี่ยเอฟเอฟซี
สวัสดีค่ะ
เอฟซีน้องสายเอฟซีน้องสายครับผม
สวัสดีค่ะเออก็หมากความแพง
อุเทนจันพ่วงอ่า
ฝากช่องแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินแน่เด้อเป็นกำลังใจ
เบิ้งประจำทั้งพี่สาวครับทั้งพี่สาวทั้งเมียอยู่บ้าน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เบิ้งเบิ้งประจำ
ยายก็เบิ่งหมด
เบิ้งเมดลูกเมด
มี
ค่
อ่า
แต่ผู้เบิ่งหมด
ะขอบคุณความหักความแพงขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆกำลังใจนี่แหละกำลังใจกำลังใจนี่คือกำลังใจ
เมื่อคืนนี่
อีหลี
ครับ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนี่บริษัทสุดเพชรมาท่าน
สุดเพชรท่านได้แล้ว
คัน จังหวะที่ถามมาเป็นแต่ได้ใส่บ่มือเปิดวง
คือคิดว่า
คือว่าได้ใส่
คิดว่า
ไอ้ว่าที่กลับ
นะ
คิดว่าได้ใส่ครับ
กันเมื่อคืนนี่แหละไอ้ว่าที่
เพราะว่าเมื่อคืนนั่นนั่นสร้างตั้มสร้างชัยรัตน์ก็มาอยู่
ขึ้นเขาปิด
โอ
เมื่อคืนเนี่ยตั้มก็ชัยรัตน์ก็มาอยู่
้ ตั้มอาพร
แม่นเพิ่นสิ
รัตนอาพร
มาตั้มรัตนอภรณ์ละมา
เออ
เออฝาก
อยู่
หลายๆด้วย
คันคันคันนี้ยินคลิปแล้วก็ฝากที่เล็งๆเนี่ยเขาคนหน่อยต้อง
เดี๋ยวก็ต้องลงหาไป เออ
แม่นครับแม่นครับ
คนเท่าให้เด้อคน
เออเขา
คลิปมัน
ค่ะ
หาเพิ่น
ไอ้ท้ายของ
อ่า
หาเพิ่น
แม่เพราะเราไปไปอันหา
ถ้าได้ลงไปกรุงเทพแต่
บ่ลงเทียบบ่นี่ดอกแต่
บ่บ่บ่ต้องเอาเอามือเปิดวงเอามือ
บ่
คือเปิด
เปิดวง
บ่ทันแล้ว
เออ
เปิดฤดูกาลคือคือยืนยันกันแล้ว
หาอาทิตย์หน้าเพิ่นเปิดนะ
ว้า
แอนบ่บ่นี่ดอกเดี๋ยวเพิ่นสิ
ว่าเพิ่นหูจักอยู่เดี๋ยวให้คน
มีเพิ่นรู้จัก
ปลาไหล
ตามเพิ่นเล่ง
กันแล้วล่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
ใส่ฟอนต์ให้พี่น้องเขาเบิ่งงามๆ
แม่นใส่ฟอนต์เล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้น
เดี๋ยวพอจะออกหางหมาขาวให้
เฮ้ยออกเองเลยเด้อ
นี่
หางมาเขา
เอาขอบคุณครับตัวโอ้ขอบคุณตัว
เอาหาง
ออก
เอาหางอัน
หางหมาขาวก็
เอาหางอีตันก็ได้ดอก
รับ
ว่ามันมีถุงพลาสติกอยู่ให้เตรียมง่าไม้ให้เสียง
<laughs> เอาขอบคุณโลด
เอาไป
ขอบคุณตัว
เอาขอบคุณโลด
เอา
ขอบคุณ
ขอบคุณหางมาขาวครับ
หางหมาขาว
เอ้ยเอาน้องเอามวนพี่น้อง
ครับขอบคุณตาตาสุก
แม่นอีพอสุกเมื่อคืนนี่
ที่ เพิ่งกับอุปถัมภ์คือ
ให้มาไล่
ค่ะ
กันครับ
ค่ะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณความมักความแพงทุกกำลังใจทุกกำลังใจ
แม่
แม่
แต่ตอนนี้นะม่วนซื่นหัวแซว
คุณแม่
เฮวเฮ
เขาเริ่ม
วงวกไปอีกก้อนงวกไป <laughs> เอาสบายสบายพี่น้องสไตล์สบายสบาย
ตามสบาย
มื้อนี้สไตล์สบายสบาย
มีมีแต่คนบ่มีกับเขา
อีที่แน่ๆก็คือขอบคุณอีพ่อกับอีแม่เนาะ
ว่า ว่าเป็นพ่อครัวเองครับ
ขอบคุณกับอีพ่ออีแม่ที่ลูกเต้าได้เพิ่งพาอาศัย โอ้ยแต่ความหักความแพงกับลูกนักดนตรี
โอ้ ยแม่ก็ดีใจคือกัน
นะความหักความแพง
ลูกเต้า
ขอบคุณสถานที่ลูกเต้าได้มาเพิ่งพาสิ
เอฟ ซี ทางระยองก็หลายเด้อไม่ใช่เผาเออ
มันรำคาญปัน ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ว่าเป็นคนดังเลย
มาห่มหอมแม่ก็ดีใ
ดังดังแน่ไม่ใช่
จ้
จ
เผาครับ
าเออเอาเอาเอา
หมู่ผม
อีแม่สุขภาพแข็งแรง
อยู่ในเฟซได้ยังไงบอกให้ติดตามแล้ว
สาธุ
กดกันแต่ว่าจะขาโฆษณานั่นดอกเบิ่งเบิ่งเนี่ย
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะเออนี่แหละความหักความแพงขอบคุณอีพ่อกับอีแม่หลาย
ว่าได้ค่าน้ำปลานะ
อันนี้ก็ ลูก
ๆค่ะ
สนับสนุนบอกหมู่พวกเพื่อนฝูงพวก
ค่ะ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  อ้าว อื้อหาสมโดยใจกันพี่น้อง
เดี๋ยวได้ผลงานของมันเลยเด้อ
เอื้อนวื่นวันวื่นวันวื่นวัน อาหารการกินโอ้ยทางนี้โอ้ ทางนี้หอมห่วยห่วยแล้วเอาพอดีละแม่ละพ่อสิขวดดักแด้บัดนี้พี่น้อง อ่ะขอบคุณความหักความแพงมากินข้าวแลงน้ำกันพี่น้อง ตุ่มโฮมน้ำกันที่บ้านอีแม่ปี ขอบคุณอีพ่อกับอีแม่หลายๆขอบคุณทุกกำลังใจเว้าไปใส่แม่ลำเภากะโก้กับมาหมองหมองเก่านี่ล่ะคือขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
มาหาเราหนวดกัน
อ่ะ อ่ะ
ผมก็บ่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
คลิปนี้คลิปนี้
หลายหดเลย
ไปเรียกเขาแล้วไป
คลิปนี้ พาพี่น้องเฮาม่วนเฮาซืน
โอ
แล้วแล้วเริ่มแล้วแล้วแต่แม่ลำเภาสิไปขัวดักแด้บัดนี้
้ แล้วแล้ว โอ้อาจารย์เขาอนุญาตบางคำให้
แม่นสิตำแจ่วขัวดักแด้
ให้แม่ลำเภาไปเฮ็ดอาหารมาสมทบกับหมู่นะครับ
แม่นค่ะ จ้ะ เฮ็ดนำกัน
นะครับ เอ้า คลิปนี้เฮาก็ซ้ำนี่ถามข่าวพี่น้องเฮา
ค่ะ
ผู้อยู่
ให้พาให้เฮาเบิ่ง
แม่น
พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อแต่ว่าทีมงานผู้ใดอยู่นี่แน่ตกค้างอยู่นี่แน่
แม่น ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปบ้านก็ไปเยี่ยม
ค่ะ แม่น แม่ว่า
ครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ที่แน่ๆคือวันที่สองย้ายเขาสากพี่น้องเฮาก็สิลงพี่น้องเฮาพ้อกันทางกรุงเทพ
จ่ายข้าวสาก แล้วก็ลง
ยายเขา
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับเอ้า
ซักแล้วยังสิลง
อะ
สุดท้ายแบบมือพี่น้องเฮา
เด้อ
ค่ะ
อยู่ดีกินแซ่บสุขผู้สุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโชคหมานลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน
ค่ะ ค่ะ
ให้รวยๆกันสุขผู้สุขคนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ